ออกงานพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันเลยละค่ะ คุณแม่ยังสวยสาวธัญญาธัญเรศ พร้อมน้องลียาและสามีเป๊กสัญชัย ที่ชวนกันมาร่วมงานเปิดตัวโครงการสถาบันเสริมความงามของน้องสาวเป๊กสัญชัย โดยสาวธัญญาเผยว่า ตอนนี้ตัดสินใจหอบลูกสาวกลับมาอยู่เมืองไทยถาวรแล้ว และพร้อมรับงานละครแล้วละค่ะ
อยู่เมืองไทยค่ะ กลับมาทำงานแล้วก็เดี๋ยวริยาเข้าโรงเรียนค่ะ ใช่ใช่ ก็ต้องกลับไปเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณยายอยู่ที่นั่น แล้วก็อยากให้ริยาเขาได้ภาษาก็จะไปทุกปีอยู่แล้วค่ะสำหรับริยาก็หาโรงเรียนไว้แล้วนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวเองก็จะเริ่มทำงาน กลับมาทำงานปกติแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังคุยอยู่อะค่ะ เรื่องละคร
ด้านหนุ่มเป๊กก็เผยว่าดีใจที่สาวธัญญาและน้องลียากลับมาอยู่เมืองไทย เพราะจะได้ไม่ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาอเมริกาเหมือนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนแนวโน้มจะกลับมาคืนดีกันอีกครั้งหรือไม่นั้นเป็นเรื่องของอนาคตค่ะ
ดีใจเลยครับ
แล้วกลับมาเหมือนเดิมไหมคะ
อันนี้ก็ต้องดูต่อไป ก็มันก็ต้องเหมือนเดิมครับมีลูก เหมือนเดิมยังไงก็ว่ากัน
ก็คงต้องลุ้นกันนะคะว่าน้องลียาลูกสาวตัวน้อย จะสามารถทำหน้าที่โซ่ทองคล้องใจ ให้พ่อกับแม่กลับมาคืนดีได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวได้เมื่อไหร่ค่ะ